วันนี้เรามาพบกันอีกนะครับ กับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เป็นสีทองแดงนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็นเหรียญถ้าบอกว่าใหม่ไม่ก็เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ แต่ ทาง หนุน Channel ยังไม่ได้นำมารีวิวนะครับ ก็เป็นเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก็ได้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ คือก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ ข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ ว่าจะเป็นในรูปแบบอย่างใดบ้างนะครับ แล้วก็ ดูในเรื่องของความเป็นมาของเหรียญจากสีทองเหลืองมาเป็นสีทองแดง นะครับ ที่จะนำ มารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ หมุนเวียนนะครับ ก็เป็นเหล็กชุบทองแดงนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์โลหะสีทองแดงนะครับ ราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็ จะมีรูปนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ วงขอบ นอกนะครับ ก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับ ขออนุญาตหยิบให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ จากมุมนี้มานี่นะครับ ก็อยู่ที่ สิบหก มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ มุมนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง มิลนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ลวดลายด้านด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับ สลองพระองค์นะครับ เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับ สลองพระองค์ คลุยนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยาราชนะครับ อิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ บรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับ และมีสายสร้อยนะครับ จุลจอมเกล้านะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ครับทีนี้เราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ กลับไปดูด้านหลังกันนะครับครับ กลางเหรียญมีรูปนะครับ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดมหาธาตุนะครับวรวิหารนะครับ ก็ตรงกลางนี้นะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ และด้านหลังมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ครับ ถัดลงมาด้านล่างหน่อยนะครับ ก็จะเป็น จุด กลมๆนะครับ เพื่อ กั้นระหว่าง ด้านล่างของ ข้อความว่า ยี่สิบห้า สตางค์ไทยกับ ยี่สิบห้า สตางค์อาราบิกนะครับ โดยมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ คั่นระหว่างตรงกลางนะครับ บอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูประกาศใช้กันนะครับ ปีที่ประกาศใช้ก็เป็นปี
Did you get ready in
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับสำหรับ
Because you look like a beautiful nightmare.
เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เป็นสี ออกทองแดงนะครับ ก็เป็นเหล็ก ชุบทองแดงนะครับ เหรียญนี้นะครับ สามารถใช้แม่เหล็ก ดูดติดนะครับ อันนี้ก็แนะนำพี่ๆน้องๆให้ได้รับทราบนะครับ ก็ ทางกรมธนารักษ์นะครับ ก็ได้ มีการผลิตนะครับ ประกาศออกใช้ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็เป็นเหล็กชุบ
Just wish you
ทองแดงนะครับ ครับทีนี้เรามา ดูในเรื่องของ
That's just like
น้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า กรัมนะครับ ทีนี้เรามาดู จำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ ก็มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของ ราคาซื้อขายกันนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ที่ผมอ้างอิงตามหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ปกเล่มแข็งนะครับ ก็จะมีราคาที่ซื้อขายอยู่ที่ ห้า บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะครับ เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เป็นเหรียญก่อนหน้านั้นก็จะเป็นสีทองเหลืองใช่ไหมครับ
I think you're really
นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสีทองเหลืองมา เป็น
Yeah, that's what I said.
สีทองแดงนะครับ โดยที่ ออก
You like it, you bought it.
ค้ำๆบ้างนะครับ จะเป็นทองแดงเลยก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันมีการ ปนระหว่างเหล็ก ชุบทองแดงไปนะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับนำฝากฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนำเหรียญนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับ